ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาแนะนำการปรับไอตัวกาน้ำตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันก็คือตัว Hario วี หกสิบ นะครับ Coffee Drip นะครับ ก็คือจะเป็นกาน้ำเอาไว้สำหรับดริปกาแฟนะครับ เดี๋ยวเราเปิดให้ดู นี่มันจะเป็น กาลักษณะนี้นะครับ กาของ Hario นะครับรุ่นที่เป็นทรงประมาณนี้นะครับ ก็จะมีแบบแบบนี้นะครับ แบบว่าที่ไม่ได้มีแบบว่าอิเล็กทรอนิกส์อะไรก็คือเราเอาต้มน้ำร้อนแล้วก็มาเทใส่ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีแบบตัวที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันก็คือตัวนี้นะครับ นี่ก็คือตัวนี้นี่นะครับเนี่ยคือตัวนี้ นี่นี่ก็คือลักษณะว่าวางไว้บนแป้นนะครับ แล้วก็ เทน้ำลงไปแล้วก็กดมันก็จะทำความร้อนให้ถึงอุณหภูมิที่เราต้องการนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถตั้งได้ว่าเราต้องการอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ ซึ่งมันจะมีตัวที่แพงกว่านี้นะครับ มันจะมีเราสามารถเลือกอุณหภูมิได้ว่าเราอะต้องการอุณหภูมิเท่าไหร่ในเวลาที่เราดริปนะครับ ก็คือใช้ตัวนั้น แต่ว่า ผมใช้ตัวนี้คู่กับตัวเทอร์โมมิเตอร์นะครับ เวลาที่เราจะดริปกาแฟ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะ ปึ๊บ ซึ่งตัวเทอร์โมมิเตอร์นะครับ อันนี้ก็คือแบบว่าเขาไม่ได้ให้แถมมานะครับ ต้องซื้อเพิ่ม ก็ หลักๆข้อเสียของไอ้ตัวนี้นะครับ โดยปกติแล้วเวลาได้มาปุ๊บเนี่ย มันจะมีรูสามรูนี้นะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามันจะต้องคอยระวังนะครับ เพราะไอ้น้ำจะออกมาตรงนี้มันจะค่อนข้างร้อน แต่ว่าทีนี้เวลาเราต้มน้ำเสร็จ ต้มน้ำเสร็จนะครับ เราก็ต้อง เปิดตัวนี้ออกมาเพื่อเอาตัวเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยเสียบลงไปเพื่อดูอุณหภูมิว่าเท่าไหร่แล้วอุณหภูมิเหมาะกับที่เราจะดริปหรือยังนะครับ ดังนั้น ผมก็เลยคิดว่าตอนไปซื้อเนี่ย ไม่ได้เอากาไปนะครับ ก็คือซื้อตัวเทอร์โมมิเตอร์มาเลย แล้วก็เลยกะมาว่าจะมาเสียบไอ้ตรงไอ้สามรูตรงนี้เนี่ย เนี่ยไอ้สามรูตรงนี้ครับ เนี่ยซึ่ง มันไม่ได้ครับ มันเล็กไปสังเกตนะครับ กับ ตัวเนี้ยผมก็เลยทำการไปเจาะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูวิธีเจาะนะครับ
เหลี่ยมไป จริงๆมันควรไม่ใช่อุปกรณ์แบบนี้ เอานะกดแล้วนะ
เอาเลย
ก็ได้
ก็เมื่อเราเจาะแล้วนะครับเนี่ยจะได้รูแบบนี้นะครับแต่ทีเนี้ยตรงบริเวณตรงนี้มันจะคมนิดนึงนะครับถ้าใครมีพวกตะไบหรือพวกลบคมนะครับก็เอามาไถตรงนี้ เพื่อให้มันลบคมนะครับแต่ว่าสมมุติถ้าไม่มีเนี่ยก็เอาพวกสกรูไลหรือพวกตัวน็อตนะครับก็เอามาไขตรงนี้ก็ได้เนี่ยนะครับ แบบนี้นะเนี่ยครับไถให้มันแน่ใจว่ามันไม่คมแล้วนะครับเพื่อเวลาที่เราล้างทำความสะอาดอะไรต่างๆเนี่ยมันจะได้ไม่บาดมือนะครับอันนี้แถมนะครับมันเป็นศัพท์เก่าที่เขาชอบเรียกกันว่าสกรูไลนะครับซึ่งหลายๆคนก็อาจจะเรียกว่าไขควงนะที่มาของคำว่าสกรูไลเนี่ยน่าจะมาจากคำว่าสกรูไดเวอร์นะครับก็ไขควงนะครับอ่ะทีนี้เราเจาะรูตรงกาน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็จะวางแบบลักษณะนี้นะครับ ปึ๊บแล้วเราก็เอาเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยเสียบได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดลองใช้ให้ดูนะครับ การทำงานมันก็ง่ายๆนะครับสายตรงนี้เขาจะสามารถพันรอบได้นะครับเพื่อเก็บสายให้มันไม่ยาวนะครับ ตอนใช้เราก็แกะออกมานะครับแกะสายออกมา แล้วก็วางให้มันตรงตรงร่องนะครับเนี่ยมันจะมีร่องร่องตรงนี้อยู่นะครับก็คือเอาสายให้มันตรงร่องมาแล้วก็มันก็จะวางมันจะไม่กระโดกกระเดกนะครับเราก็เอาปลั๊กเสียบเข้าไปได้เลยนะครับแล้วเราก็เอากาน้ำวางไว้ นี่ ลักษณะนี้นะครับแล้วก็ เปิดฝา แล้วก็เทน้ำได้เลย ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ กดได้เลย สังเกตว่า ตรงนี้ถ้ากดแล้วมันจะมีไฟสีแดงขึ้นนะครับ เมื่อความร้อนถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาตัวเทอร์โมมิเตอร์เสียบไปดูนะครับว่าอุณหภูมิความร้อนมันเท่าไหร่นะครับโดยที่เราไม่ต้องเปิดฝาเพื่อที่จะเสียบเทอร์โมมิเตอร์นะครับ ซึ่งหลักๆแล้วโดยส่วนตัวถ้าถามนะก็คือ อันนี้มันเป็นข้อเสียข้อเดียวเลยอะที่ผมรู้สึกว่าไอตัวกาน้ำตัวเนี้ย มันควรจะมีรูสำหรับใส่เทอร์โมมิเตอร์ให้มาตั้งแต่แรกโดยที่ผมไม่ต้องไปเจาะเองนะครับนอกนั้นนะ ตัวรูปทรงหรือขนาดของตัว ปากกาตรงนี้นะครับมันทำออกมาค่อนข้างดีเลยสามารถเลือกได้ว่าเราสามารถเทเบาเทหนักหรือแบบจะเทกระแทกแบบไหนก็ได้นะครับมันก็สามารถปรับน้ำหนักมือได้ถ้ากาน้ำบางรุ่นอ่ะตรงนี้ มันจะค่อนข้างเล็กเทมันจะเทแล้วค่อยๆเทเทเบาได้นะครับแต่ว่าพออันนี้มันพอมันใหญ่ปุ๊บเนี่ยเราสามารถเทเบาได้แล้วในจังหวะที่เราต้องการเทกระแทกให้มันความหวานของการดริปกาแฟมันออกมาเนี่ยเราก็สามารถเทกระแทกได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าไอ้บริเวณก้านตัวนี้ไอ้รูตัวนี้มันใหญ่นะครับมันก็สะดวกกว่า ตัวนี้ดับแล้วทีนี้เราก็เอาตัวเทอร์โมมิเตอร์เสียบลงไปนะครับ ตอนนี้สังเกตนะครับอุณหภูมิมันจะเกินเก้าสิบองศาอยู่นะครับซึ่งเราก็อาจจะต้องรอนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะดริปกาแฟเพราะว่าโดยปกติเนี่ยถ้าอย่างโดยส่วนตัวเนี่ยเวลาดริปกาแฟผมจะดริปอยู่ที่ เก้าสิบถึงเก้าสิบสอง องศานะครับแล้วแต่ เนี่ยครับอย่างที่เห็นเวลาเรา เจาะรูแล้วเราก็สามารถเสียบเทอร์โมมิเตอร์ได้โดยง่ายนะครับโดยที่แบบว่าเราไม่ต้องเปิดฝามาอย่างนี้เพื่อที่จะเอาเทอร์โมมิเตอร์เสียบไว้อย่างนี้นะครับ เอาไปเจาะรูสักนิดนึงก็จะทำงานสะดวกขึ้นนะครับ ลักษณะนี้ นี่เมื่อกี้ผมยกขึ้นอุณหภูมิเทอร์โมมิเตอร์ก็เลยเปลี่ยนนะครับตอนนี้เสียบกลับไปแล้วเทอร์โมมิเตอร์ก็เริ่มทำงานแล้วนะครับเช็คอุณหภูมิความร้อนตอนนี้อุณหภูมิมันจะอยู่ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบสอง นะครับเดี๋ยวผมจะลองเทน้ำจากกาตัวนี้ให้ดูนะครับ เวลาเราใช้เราก็สามารถเอามือเนี่ยจับไว้ที่ตรงเทอร์โมมิเตอร์ให้มันไม่โยกไปโยกมาได้นะครับอย่างนี้ อันนี้สังเกตนะครับน้ำมันก็จะสามารถออกเบาๆได้นะครับ หรือจะออกแรงๆก็ได้นะครับก็คือเทแรงขึ้น สังเกตเนี่ยเราก็สามารถดริปได้แล้วแต่ที่เราต้องการเลยนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ สำหรับใครนะครับที่จะหาซื้อกาสำหรับดริปกาแฟนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามีงบประมาณที่ไม่ได้สูงมากไม่สามารถซื้อตัวที่มันเป็นวัดอุณหภูมิได้นะครับแล้วก็ต้องการกาดริปที่เป็นกาดริปลักษณะไฟฟ้านะครับแล้วก็สามารถเพียงกดปุ่มแล้วก็ใช้งานได้เลยเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าใช้นะครับก็อาจจะเอาไปลองตัดสินใจดูว่าเราจะเจาะรูตรงฝารูตรงนี้ไหมนะครับเพื่อเสียบเทอร์โมมิเตอร์เพื่อสะดวกในการใช้งานนะครับแต่โดยส่วนตัวก็คือถือว่าถูกใจมากนะครับสำหรับกาดริปตัวนี้นะครับและไงพบกันใหม่คลิปหน้ากับลุงม้าหาเรื่องครับสวัสดีครับ